สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปราชญาพรชูสกุลหมื่นสวัสดิ์เลขที่ 37 ชั้นป .4/6 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์การเกษตรที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือ กรรไกรตัดกิ่งค่ะ กรรไกรตัดกิ่งมีไว้ใช้ตัดกิ่งไม้ ตัดพุ่มไม้เล็กๆ และสามารถ ตัดดอกไม้ได้ด้วยค่ะ เราจะมาสาธิตกันนะคะ ค้างก่อน มันค้างก่อน นี่ค่ะ เมื่อเราใช้เสร็จ เราต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ ชุบด้วยน้ำมันค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดอุปกรณ์เสร็จแล้ว เราควรเก็บให้เป็นที่นะคะ ส่วนหนึ่งของคลิปนี้เป็นของวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ขอบคุณค่ะ